กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะกะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์เป็นมื้อพักผ่อนเนาะก็สบายดีทุกทุกท่านอีกรอบเด้อมาพบกับหวานใจอีกเนาะกับช่วงฮานอยเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ ขอให้เฮงปังๆขอให้ได้รับโชครับลาภออกไปเด้อกับแนวทางฮานอยเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อก็เข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่ความ โชคดี ขอให้มีแต่ความสมหวัง แล้วก็ขอให้มีแต่เนาะ โชคแต่ลาภเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาแล้วก็ เฮงๆปังๆกันเด้อ ก็มาพบกับหวานใจอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะกับช่วงฮานอยเด้อ มื้อนี้ ก็ มีแค่อีกมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะก็ แต่หวานใจก็บ่ได้เบิ่งว่า <laughs> ตัวใดเข้าแน่ <laughs> ก็สิเข้าตัวรูดแน่เข้าตัวเจาะแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ปะปนกันไป <laughs> ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หวานใจนำเด้อเนาะ ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อพักผ่อนแต่หุ้นเนาะบางท่านก็อาจสิบ่ได้เล่นหุ้น VIP เนาะพี่น้องเนาะบางท่านก็สิถ้าเล่นแบบว่าเป็นหุ้นปกติ อันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะบางท่านก็ อาจสิเล่นทุกมื้อเนาะบางท่านก็สิเล่นแบบ ทั้งอันปกติแล้วก็ VIP ก็ อันนี้ก็วันเสาร์อาทิตย์ก็คือว่าสิแบบเงียบๆหน่อยนึง <laughs> ก็บ่ค่อยแบบคึกคื้นเนาะเวลา เฮาอัน ให้ตัวเลอันให้แนวทางเนาะบางเพราะว่า ก็ คือหวานใจได้ว่าเนาะก็บางท่านก็อาจสิเล่นแต่ว่า อันพวกหุ้นแบบหุ้นปกติเนาะก็ อันนี้เขาก็ เข้ามาให้กำลังใจกัน ก็ดีใจดีใจแล้วเนาะ นี่ แต่มื้อนี้อากาศก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะถึงแม้ว่าสิอากาศเย็นๆแต่ว่า ก็มีแดดออกมาก็อุ่นแหละ คือเมื่อวานหันบ่มีแดดแต่ก็หนาวหนาวเนาะ ก็คำว่าหนาวมันก็บ่ได้หนาวดอกพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามันเย็น <laughs> อากาศมันเย็นนะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหวานใจก็สิได้ ลงมือแล้วเนาะลงมือไปลงขี้โคลนแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่น้องก็เนาะเข้าไปให้กำลังใจหวานใจนำเด้อเนาะ ก็บางครั้งก็ พอเวลาแบบว่าเฮา เฮ็ดเวียกก็ บางเทื่อก็สิให้ ฮอดมื้อบางเทื่อก็เนาะเฮาก็สิพยายามเฮ็ดแนวทางให้มันทันให้กับพี่กับน้องเนาะ ก็เพราะว่าถึงยามเวียกหั้นนะยามเวียกยามงานเฮาก็ได้ญาติเวลาแล้วก็จักสิเฮ็ดกับตัวเลขแล้วก็เนาะสิได้ <laughs> เฮ็ดเวียก ประจำเฮานำเนาะเพราะว่าอาชีพหลักก็คือว่าอาชีพเฮ็ดนา <laughs> อาชีพหลักของหวานใจก็คืออาชีพเฮ็ดนาเนาะเป็นชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มา ลองเฮ็ดคลิปเบิ่งให้โชคกับพี่น้องเบิ่งเนาะก็เวลาเฮาแบบลอง เฮ็ดแล้วเฮาก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ อยากจะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็ ยิ่งได้กำลังใจจากพี่น้องหลายๆท่านที่เข้ามาและแบบว่าเฮาบ่ได้เห็นหน้ากันนะบ่เคยเห็นหน้ากันแล้วก็มาให้กำลังใจกันเรื่อยๆเนาะหวานใจก็รู้สึกดีแล้วก็เวลามื้อใดที่หวานใจบ่ได้ให้แนวทางก็รู้สึกสิ บ่ค่อยสบายใจเนาะพี่น้องเนาะก็ มันก็คือว่ามีหยังที่ว่าค้างคาใจเฮานะ แต่ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆบางเทื่อก็คันเฮายุ่งๆมัน มีแบบเวียกแบบจำเป็นนี่เฮาก็ บ่ได้ลงให้เนาะก็ถ้าบ่มีติดเวียกหยังที่สำคัญเฮาก็สิเอาลงให้เป็นปกติเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้หุ้นอาจารย์เพิ่นก็ <laughs> บ่มาบ่เห็นมาจักโตเนาะพี่น้องก็บอก <laughs> ก็แปลกเนาะบางเทื่อก็คันบ่มาก็น่าสิมารอบบ่ายบ่เนาะอันนี้ก็บ่เป็นหยัง <laughs> บางเทื่อก็บางทีเพิ่นบ่ปังรอบอันหุ้นเพิ่นก็อาจสิไปปังรอบฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ ก็อันนี้หวานใจก็เนาะพี่น้องอันอิหยังก็ เฉพาะกิจเนาะที่ ฮานอยเฉพาะกิจเนาะถ้า ท่านใดที่ อัน เข้าไปเล่นอันที่อันร้านอันทรัพย์ร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะเฉพาะกิจเพิ่นให้อัน บาทละ 90บ่หรือว่าจั่งใดเนาะก็หวานใจก็บ่ได้ถาม อัน เจ้าของร้านเนาะคือว่า อันฮานอยเฉพาะกิจเขาให้บาทละ90เนาะพี่น้องก็แต่ว่า พิเศษอันไกลนั้นก็ถือว่าบาทละ100สำหรับบ้านอันทรัพย์ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่ อันเข้ามาแล้วแบบว่า บ่มีช่องทางจะจิ้มเนาะพี่น้องเนาะก็ เข้าไปที่ร้านทรัพย์ร่ำรวยได้เด้อเนาะเฉพาะกิจเพิ่นให้บาทละ90เด้อเฉพาะกิจ แต่ว่าฮานอยอื่นเพิ่นก็สิให้บาทละ100คือเก่าหั้นแหละ แต่ว่าถือว่าเพิ่นให้สูงอยู่ได้เนาะ เฉพาะกิจบาทละ90ก็โอเคแล้วเนาะ ก็มาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้1กับ5เด้อ มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้1กับ5เนาะก็มี12แป๊บนึงเด้อ12 14 16 17แล้วก็18เจาะ5ก็มี52 54 56 57แล้วก็58เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ฮานอยหวานใจให้วิ่ง1กับ5เนาะก็เจาะให้ก็มี12 14 16 17แล้วก็18เนาะเจาะ5ก็มี52 54 56 57แล้วก็58เด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขออวยพรให้เฮงๆปังๆกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อมื้อนี้ก็ขอภาวนาให้แตกทั้ง4หน่อยเนาะแล้วก็ขอให้เข้าตัวเจาะแล้วก็ขอให้แบบว่า ให้เข้าตัวที่หวานใจได้เจาะให้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างจักรอบสองรอบให้กับพี่กับน้องได้เด้อเนาะมื้อนี้ก็ อยากให้พี่น้องได้ค่ากับข้าวกันก็ เมื่อคืนก็บ่ฮู้ว่าสิมีพี่น้องแบบว่าได้รับโชคกับแนวทางหวยลาวนำหวานใจหรือบ่เนาะก็ อันนี้บางครั้งก็คือหวานใจได้เว้าเนาะ ถ้าเราแบบว่า อันแนวทางเรื่องตัวเลขมันก็แล้วแต่ดวงมันก็แล้วแต่โชคเฮาเนาะพี่น้องเนาะคือหวานใจได้เจาะให้บางเทื่อ ก็คือหวยลาวหวานใจก็เคยเว้าหลายเทื่อเนาะก็ เฮา บ่จำเป็นต้องแบบว่าไปวิ่งรูดก็ได้แต่ว่าเฮาเจาะเอาส่วนหลาย ถ้าคือหวานใจแบบถ้าตามที่หวานใจเคยซื้อเนาะแบบหวานใจก็ ที่อันอาจารย์เพิ่นก็เคยเว้าให้หวานใจตลอดหวานใจสิมักซื้อเลขแบบว่าซื้อแบบซื้อตรงๆแล้วก็บ่เคยกลับจักเทื่อ <laughs> แต่เมื่อคืนนี่ก็โอเคเนาะเขาก็ให้ตัวเจาะและก็เข้าตัวเจาะให้กับพี่กับน้องเนาะแต่ว่าบางท่านก็อาจสิ บ่ทันได้มีโชคลาภเนาะกับหวานใจก็อาจสิหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เพราะว่า มันก็มีหลายคนหลายอาจารย์เนาะที่แบบว่าเฮ็ดแนวทางบางเทื่อก็ แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะบางท่านก็อาจสิว่าโอ้ อัน เฮาอัน สมมุติว่าเนาะท่านใดที่ว่าให้ตัวเลขแบบว่าหลุดตลอดเพิ่นก็อาจสิบ่ได้ตามนะพี่น้องเนาะแต่ว่าหวานใจก็ส่วนน้อยเนาะสิให้หลุดกับแนวทางแบบนี้เนาะกับ หวยลาวหวานใจก็บ่ค่อยให้พี่น้องผิดหวัง <laughs> อย่างผิดหวังก็ คันบ่เข้าตัวล่างก็เข้าตัวบนเนาะพี่น้องเนาะหวานใจก็บ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังบ่อยๆดอก <laughs> แต่ว่าใจแท้ก็อยากให้มันเข้า3ตัวเมื่อคืนก็เสียดายหลายเนาะก็เมื่อคืนหวานใจให้ หลักร้อยก็คือหลัก7กับหลัก9เนาะพี่น้องเนาะผัดไปออกหลัก6 <laughs> คันเมื่อคืนถ้าออกหลัก7หลักกับหลัก9นี่ต้องมีพี่น้องที่แบบได้3ตัวกับหวานใจแหละเมื่อคืนนี่ก็เสียดายหลายเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็รอบหน้าเราก็ไปลุยต่อกับวันจันทร์รอบวันจันทร์เราก็ไปปังต่อเนาะก็ขอสิ ให้มันเข้าบนล่างให้กับพี่กับน้องเลยบ่เนาะ <laughs> คันเป็นไปได้เนาะก็สิพยายามเนาะพี่น้องเนาะ ก็ท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็บ่มีที่จะซื้อจะจิ้มก็เนาะกดเข้าไปตรงลิงก์ที่หวานใจได้ปักหมุดให้เด้อแล้วก็เนาะก็กดเข้าไปแล้วมันก็สิเข้าไปหาทางไลน์เนาะแล้วก็ทักเข้าไปหาเพิ่นได้เด้อเนาะก็คือร้านทรัพย์ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อก็เข้าไปอุดหนุนร้านเพิ่นแน่เนาะก็นิสัยดีแล้วก็โอนไวจ่ายจริงเด้อก็ เพิ่นก็ อันนี้คือรับประกันเนาะความปลอดภัยแล้วก็มั่นคงให้กับพี่กับน้องแบบเราบ่ต้องกังวลว่าเขาสิแบบโกงหรือว่าสิจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ หวานใจก็กับอาจารย์ก็ได้หาร้านดีๆแล้วก็เฮ็ดแนวทางดีๆให้กับพี่กับน้องเนาะ แต่ก็เข้าไปแล้วก็บอกว่ามาจากช่องของหวานใจเนาะเพิ่นก็สิแถมเครดิตให้ไปเลย50บาทก็คือว่า อันตัวที่เพิ่นแถมก็เฮาก็ เฮ็ดเป็น อันอีหยังก็ทุนแบบว่าทุนเอาโชคเอาลาภต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือร้านทรัพย์ร่ำรวยเด้อฝากร้านทรัพย์ร่ำรวย กับพี่กับน้องแน่ก็ เข้าไปอุดหนุนร้านเพิ่นแน่เนาะ ก็อันนี้ก็ท่านใดที่เคยเข้าเป็น อันอุดหนุนร้านเพิ่นก็อาจสิฮู้ดีว่า โอนไวจ่ายจริงเนาะก็บางท่านก็ บางเทื่อก็อาจสิมีแบบว่าขัดข้องแน่จักหน้อยก็ช่วงที่แบบว่าบางเทื่อก็ตอนที่เนาะลูกค้าถึกหลายเพิ่นก็อาจสิซักซ้าแน่ก็ขอโทษขออภัยนำกันเนาะก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาก็ฝากนำเพิ่นเนาะแต่ว่าเฉพาะกิจคือว่าร้านเพิ่นสิให้บาทละ90เด้อเฉพาะกิจเนาะ อันนี้ก็ หวานใจก็ขอภาวนาให้ ได้โชคได้ลาภนำกันเด้อฮานอยมื้อนี้เนาะก็อยากให้พี่น้องได้สมหวัง อยากให้พี่น้องได้ค่ากับข้าวรอบเย็นเนาะ ก็ ขอให้เข้าตัวเจาะแล้วก็ขอให้เข้าบนล่างให้กับพี่กับน้องจักรอบสองรอบก็ยังดีเนาะ เวลาให้แนวทางแล้วหวานใจกับสิท่าลุ้นขอในใจเนาะขอให้มาเด้อขอให้เข้าเด้อขอให้ พี่น้องที่เข้ามาเอาแนวทางกับหวานใจเนาะขอให้ ได้สุขได้ลาภขอให้ได้ค่ากับข้าวตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกทุกท่านเนาะจงโชคดีกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะก็ ขอให้แตกทั้งสี่หน่วยให้กับพี่กับน้องเด้อ